สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับผม วันนี้เราอยู่กับ T หกศูนย์ห้าศูนย์ ของทีมงานไร่พรเจริญหนึ่งครับ โอ้แรงเร็วแท้ โอ้ เสียงกระหึ่มเลยครับผม โอ้แรงเร็วครับแรงน้ำมาทันเลย ดูดูที่ไหน ว้าวแรงเร็วโอเค ตาย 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 โอ้ เสียเบส เจ้าเฮ็ดหยังนี่ โอ้เห็นว่าขับรถคันใหญ่เหรอ เลียนเอาเลียนเอาแท้บ่เก่งใจตากล้องเลยวะ โอ้ วิ่งไม่ทันครับ เปิดหัวมานี่ก็ ป้า วิ่งเร็วมาก มาครับผมเดี๋ยวรอแกก่อนครับ ไปไม่ทันแล้ววิ่งไวเกิน มาครับผมคุยต่อลุยต่อ โอ้เมื่อกี้ฝนตกแรงมากครับผม ตากล้องนี่เปียกหมดเลย โอ้ เสียเปรียบเสียเบสเลยครับรอบนี้ อ่ะเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่ครับ โอ้ เสียเบสแกบอกว่าแกไถเกียร์สี่นะครับ เกียร์สี่มีเดียมสี่นะครับ มีเดียมสี่กระต่าย อ่ะลองดูหน่อยครับ โอ้ไปแล้วกดกระต่ายไปแล้วครับ โอ้ ดูที่ไถศาสตร์ดิ หญ้ารกๆนี่ หายเกลี้ยงเลยครับ รอบประมาณพันสามพันสี่ โอ้ยดูที่ไถศาสตร์สิ โอ้ยไม่ไหวครับไม่ไหว โอ้ แล่นเร็วครับผม <laughs> ตาย แปลงยาวๆอย่างนี้ คนถ่ายนี่ บอกเลยว่าหมดแรงครับ โอ้ เมื่อกี้ถ่ายอยู่ดีๆนะครับ ฝนตกโคตรแรงเลย ดูฮะ ลงไปข้างล่างยิ่งวิ่งไวอ่ะ โอ้ย ใครบอกว่ารถใหญ่วิ่งไม่ไหวมาดูครับผมรถเสียเบสนี่แหละครับ เร็วสุดแล้วผมว่านี่ ตั้งแต่ผมถ่ายคลิปมาผมว่ารถเสียเบสนี่แหละ วิ่งไว อ่ะเดี๋ยวเราให้แกกลับมาก่อนครับ โอ้พี่น้องไม่ไหวครับ เสียเบียดวิ่งไวมาก ไถมีเดียมสี่อ่ะ มีเดียมสี่ก็ตาย ประมาณเจ็ดสามอ่ะ โอ้เร็วมากเลย อันนี้ยังไม่เร็วเท่าไหร่นะนี่ แต่ว่าก็วิ่งไม่ทันอ่ะ โอ้ไม่ไหวครับ ขอบาย โอ้กระต่ายกระต่าย โอ้กระต่ายวิ่งผ่านเมื่อกี้นี่ ตัวยังใหญ่เลย ฮะโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอยอมแพ้เสียเบสนะครับ โอ้ ชั่วโมงนี้ก็ต้องยกให้คันนี้ครับผม ไถวิ่งไวมากเลย อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ โอ้เหนื่อยมากเหนื่อยมาก